วันนี้พรรคภูมิใจไทยให้เกียรติพวกเรามากนะครับยกมาเต็ม ทั้งคณะกรรมการเต็มชุดเลยนะครับ จำได้ไหมครับ คุณชิดชนกยืนในสภา บอกว่าไม่เอาคาสิโนตบมือให้พรรคภูมิใจไทยครับ เรียนท่านท่านเลขาพรรคนะครับ ขณะที่พวกผมสู้กันอยู่เนี่ย มีคนเขาบอกว่าพวกผมเปิดทางให้คณะรัฐประหาร แต่ถ้าประชาธิปไตยไม่ทำงาน จนบ้านเมืองชิบหาย จะเป็นอย่างนั้นเหรอครับ ท่านคือความหวังสุดท้าย ของประชาธิปไตยไทย ที่จะแก้ปัญหาบ้านเมืองปรบมือเป็นกำลังใจให้พรรคภูมิใจไทยครับ ขอเชิญแนะนำผู้มา แทนพรรควันนี้นะฮะแล้วก็กล่าวอะไรเล็กน้อยๆนะฮะเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ก็ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านที่รวมตัวมาในวันนี้นะครับ ผม ชื่อชัยชนกชิดชอบนะครับ ชื่อเล่นชื่อนก เป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ขอบคุณครับ แต่วันนี้อยากจะ พูดคุยกับทุกท่านในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งมากกว่าครับ ก่อนอื่นเมื่อกี้ท่านอาจารย์ได้บอกว่าผมจะเป็นคนยื่นญัตติเร่งด่วน นะครับ จริงๆพวกเรามีส่วนร่วมด้วยกันทุกคน ท่านที่จะเป็นคนยื่นเสนอเนี่ยจริงๆเป็นโกสุทท่านที่อยู่ข้างๆผมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ ผม ในฐานะ ประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ มีความรัก ในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ได้เพิ่งเข้ามาเป็นนักการเมือง สมัยแรก ก็ได้เรียนรู้ ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างครับ ในประสบการณ์สองปีกว่าที่ผ่านมา แล้วเรียนตามตรงครับ ผมก็เห็นไม่ต่างจากท่าน แล้วมีความกังวลไม่ต่างจากท่าน ในเรื่องของวิกฤตต่างๆ ที่ประเทศเรากำลังเผชิญในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤต ในเชิงของภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตความมั่นคง แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ก็วิกฤตทางการเมือง แต่ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นนะครับ และผมอยากที่จะ บอกกับพวกท่าน เพื่อเตือนสติพวกท่านให้เป็นขวัญกำลังใจครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นภายใต้มรสุมวิกฤตเหล่านี้ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ในประเทศไทย คือผมไม่เคยเห็นพี่น้องประชาชนชาวไทย มีความสามัคคี และมีความคิดเห็นความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกัน ขนาดนี้มาก่อนครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่า กระบวนการต่างๆนะครับระบบต่างๆจะเป็นไปในทิศทางไหน ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมขอให้พวกท่าน ยึดมั่นเข้มแข็ง แล้วก็มีความสามัคคีแบบนี้ต่อไปเพราะผมเชื่อครับ ว่าไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรก็ตาม ตราบใดที่คนไทยเราสามัคคีกันโดยเป้าหมายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอธิปไตยหรือการพัฒนาของประเทศชาติผมเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นไปได้ทุกวิกฤตและคว้าได้ทุกโอกาสเพราะฉะนั้นในเรื่อง เอ็ม โอ ยู นี้ อาจจะเป็นแค่เพียงหนึ่งเรื่องครับ แต่หลังจากนี้ผมก็หวังว่าคนไทยจะสามัคคีและรวมพลังกันแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อได้เห็นอนาคตที่เราคิดว่า เรารู้ว่าประเทศไทยเราสามารถ พัฒนาไปในทิศทางไหนได้ก็ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกจากใจของคนไทยคนหนึ่งจริงๆมีแถลงการของทางพรรคอย่างเป็นทางการด้วยครับ อาจจะ อ่านเลยได้ไหมครับอันนี้อันนี้เป็นในนามเลขาธิการพรรคเมื่อกี้จากใจผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับพวกท่าน เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นครับว่า ประเทศไทยยังมีหวังแน่นอนมีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แค่ทุกท่านที่รวมตัวอยู่ตรงนี้นะครับผมรู้ว่ามีหลายคนที่กำลังต่อสู้อยู่เพื่อประเทศชาติ ในทุกๆรูปแบบ ก็อันนี้ขออนุญาตอ่านเป็นแถลงการจากทางพรรคภูมิใจไทยนะครับ จากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ทำให้มีการหยิบยกข้อมูลเกี่ยวเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม และ เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สี่ ระหว่างไทยกัมพูชามากล่าวถึงมากยิ่งขึ้น นับแต่มีการปะทะกันและพบการเปิดเผยข้อมูลจากทางการไทยว่า ทางฝั่งกัมพูชาได้ละเมิด เอ็ม โอ ยู มากกว่า หกร้อย ครั้ง พรรคภูมิใจไทยได้ติดตามเรื่องราวดังกล่าวมาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ในห้วงเวลาดังกล่าวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทยได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยดูแลพี่น้องประชาชนตามศูนย์อพยพในทั้งสี่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังติดตามสถานการณ์ในประเด็นดังกล่าวอยู่โดยตลอด โดยฝ่ายที่ต้องการยกเลิกมองว่า เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับส่งผลกระทบต่อเขตแดน และปัจจุบันไทยกำลังเผชิญการรุกล้ำดินแดนอย่างชัดเจน ขณะที่ฝ่ายที่ต้องการคงไว้ให้เหตุผลว่าจำเป็นเพื่อรักษาช่องทางการเจรจาระหว่างประเทศ โดยที่ เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม เป็นบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดทำหลักเขตแดนทางบก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชายังมีข้อพิพาทคาราคาซังส่วน เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สี่ เกี่ยวข้องกับการแบ่งเขตทางทะเลที่อุดมด้วยทรัพยากรมหาศาลโดยเฉพาะแหล่งก๊าซธรรมชาติ พรรคภูมิใจไทยเห็นว่าหากแม้ในอนาคตจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม และ เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สี่ ไทยและกัมพูชาก็สามารถเจรจาทวิภาคีกันได้ ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้ครับเหมาะสมที่สุดแล้วที่สภาผู้แทนราษฎรควรหยิบประเด็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ มาพิจารณาเพื่อนำไปสู่การยกเลิก โดยทางพรรคภูมิใจไทยครับได้ยื่นญัตติด่วนให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางการยกเลิกที่ส่งผลกระทบน้อยที่สุด เมื่อกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นมาพิจารณาข้อมูลครบถ้วนแล้ว เพื่อนำเสนอต่อสาธารณชน และขั้นตอนสุดท้ายควรฟังเสียงของประชาชน โดยการจัดทำประชามติเพื่อให้เกิดความโปร่งใส และได้ยอมรับจากสังคมทั้งประเทศ พรรคภูมิใจไทยขอเรียกร้องให้ทุกพรรคการเมืองพิจารณาสนับสนุนแนวทางการดำเนินการนี้เพื่อเป็นทางออกในการแก้ปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องของชาติบ้านเมืองอยู่เหนือการเมืองระหว่างพรรคอยู่เหนือการเมืองในประเทศ เรื่องของชาติบ้านเมืองคือการรวมใจรักษาชาติสืบไป ขอบพระคุณทุกคนที่ให้เวลาพวกเราครับ ขอบพระคุณครับ
ท่านเลขาครับ นี่เป็นข้อเสนอของของพวกเรานะครับ ว่านอกจากการพิจารณาทบทวน เอ็ม โอ ยู แล้ว หรือแม้กระทั่งประชามติก็ตาม ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับระบอบเผด็จการในเขมรที่เป็นเหมือนหมาบ้า จะจัดการยังไงเนี่ยมันต้องการการอภิปรายที่รอบด้าน จึงมีหนังสือขอให้พรรคภูมิใจไทยรับพิจารณาเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ต้องลงมตินะครับ กรุณารับครับ ครับปรบมือให้กับเยาวชน คนหนุ่มๆสาวๆของพรรคภูมิใจไทยครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนจะลงนะครับทางกลุ่มรวมพลังนะครับ มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ามอบให้กับพี่น้องสสของพรรคภูมิใจไทยนะครับอ่าเชิญครับ